อเมร่าอเมใจนะคะ วันนี้ไอจะมาแนะนำนะคะ รถสุดสวยอีโคคาร์คันนี้เลยเพิ่งเข้ามาใหม่รถสวยไมล์น้อย ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังหาอยู่นะคะ ไอมีคันนี้มาแนะนำค่ะ Nissan Almera เครื่อง หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาสุดพิเศษเลยค่ะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ได้ตัว e-Sport ชุดแต่งรอบคันนะคะ บอกเลยสวยๆ เดิมๆ แบบนี้ใครที่กำลังหานะคะโฉมเดียวกันกับป้ายแดงนะ ได้พามาดูดีกว่าค่ะ ว่ารถจะเรียบร้อยแล้วก็มีอะไรพิเศษตรงไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ด้านหน้าของเขาต้องบอกเลยโฉม Almera ปี สองพันสิบเก้า นะคะ Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สีของเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ กระจังหน้าโครเมียมโลโก้ใหญ่มากๆเลยนะ และที่สำคัญตัดกับสีดำด้านล่างมาด้วยนะ บอกเลยนะคะรถไม่เคยมีอุบัติเหตุและที่สำคัญคันนี้สีเดิมทั้งคันด้วยนะคะ ไม่มีการทำสีเลย มาดูในส่วนของล้อค่ะ คันนี้ล้อนิสสันนะคะ ล้อแม็กล้อเดิมจากศูนย์เลยนะคะ กับยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลย ไอบอกเลยได้คันนี้ไปสุดคุ้มสุดประหยัดนะคะ และที่สำคัญลูกค้าได้คันนี้ไปผ่อนสบายๆนะคะ เริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน บวกลบเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ที่จะพลาดไม่ได้เลยนะคะ คือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะ ใครที่อยากได้โปรโมชั่นนี้นะคะ กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ มีโปรดีๆ มานำเสนอลูกค้าตลอดเลยเนาะ เรามาดูในส่วนของตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างของเขามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ขอบยางนะคะ แทบจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จอดในร่มตลอดและที่สำคัญลูกค้าเก่าดูแลดีมากๆเลยนะ คันนี้นะคะ มีกันสาดของ Almera ของศูนย์มาเลยนะ ตัวจับของเขาเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้ก็เรียกได้ว่าไฟใหญ่ไฟเดิม ไฟใหม่ ใส่ปิ๊งนะคะ โลโก้อยู่ครบเซ็นเซอร์นะคะ สามจุดและคันนี้นะคะ เขาเปิดฝาท้ายได้ด้วยกุญแจรีโมทเหมือนกันเนาะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ เป็นรถเก๋งซีดานที่กว้างมากๆเลยนะ จุของได้เยอะเลยนะ และที่สำคัญนะคะ มีล้ออะไรมาให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงนะคะ ได้มาครบเลยนะคันนี้ เราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงได้พาไปดูออปชันด้านในกันค่ะ ไปดูกันเลยเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยว่ารถสภาพใหม่มากนะคะ แล้วที่สำคัญเรียบร้อยมากด้วยนะ คันนี้ลูกค้าได้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพราคานะคะ สภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย กิโลเท่านั้นนะ ได้คันนี้ไปสุดคุ้มนะคะ เรียกว่าสภาพป้ายแดงนะคะ แต่ราคามือสองนะคะ จับต้องได้ลูกค้าผ่อนสบายๆ จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน บวกลบไม่เกินนี้แน่นอน เรามาดูในส่วนของด้านหน้าดีกว่า คอนโซลด้านหน้านี้เขาก็ดีไซน์มาค่อนข้างที่จะแบบดูดีเลยนะ ก็ให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยเนาะ ฟังก์ชันของเขานะ อาจจะไม่ได้เน้นออปชันอะไรมากเนาะ แอร์ทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้ปกติ พวงมาลัยสามก้าน เอ่อ มีช่องใส่แก้วน้ำเป็นออโต้นะคะ ใส่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนาะส่วนเบาะนะคะเขาให้มาเป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับด้ายแดง อันนี้ก็ดูสปอร์ตด้วยนะเดี๋ยวแล้วที่สำคัญนะคะเหมาะกับ ของเขามากๆเลยนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว e-sport เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะ อ่า Nissan Almera คันนี้นะคะ บอกเลยว่ากว้างนั่งสบายมากๆนะคะ แล้วก็ดูโปร่งด้วยนะ คันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าตอบโจทย์ไม่ว่าจะใช้งานคนเดียวหรือว่าใช้ในครอบครัวนะคะ คันนี้ก็ จุได้ทั้งของได้ทั้งคนเลยนะ และที่สำคัญนะคะเขามีตัวนี้มาให้ด้วยนะ รถหรูๆรถพรีเมียมนะคะเขาจะมีตัวนี้มาให้เนาะใครที่กำลังหาอยู่ราคาประหยัดเนาะไอแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Nissan Almera เครื่อง หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัว e-sport ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มได้เกินฟรีดาวน์รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ค่ะ ฝากโชว์รูมกฤษดาไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย